สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Aksorn on Learn พบกับครูพิยุทธยุทธคมพมรสุพรวิชิต กับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่ สอง นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันเรื่องของเส้นขนานนะครับ และในหัวข้อวันนี้เราจะใช้ร่วมกับหนังสือของอักษร วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เล่มที่ สอง นะครับ ครับ ตอนนี้เรารู้จักการสร้างเส้นขนานไปแล้วนะครับ รู้จักมุมฉากแล้วนะครับ รู้ว่าเส้นขนานเนี่ยมีหลักการของการสร้างเส้นขนานอย่างไรแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ชื่อว่า มุมแย้ง มุมภายใน มุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นะครับอ่ะมาดูพี่นกฮูกเหมือนเดิมครับ เห็นไหมรูปนี้นะครับ เขาถามว่ามุมกขคนะครับกขคซึ่งเป็นลักษณะของเส้นตรงนี้นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ นะอ่าเส้นกขค มีก มีขอ แล้วก็มีคอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมุมกขคเนี่ยนักเรียนคิดว่าเส้นตรงนี้เนี่ยมีขนาดกี่องศา นะครับ โอเคถูกต้องนะครับ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ตรงนี้เป็นความรู้พื้นฐานที่จะต้องดูในในหัวข้อนี้นะครับ ซึ่งเขาจะบอกว่าเส้นตรงเนี่ยมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ มาดูกันนะครับอันแรกนะครับ มุมแย้งครับ มาดูในรูปนะครับที่เขากำหนดมาให้นะครับ มีเส้นตรงสองเส้นครับ เส้นตรงกข นะครับคือเส้นนี้นะ กับเส้นตรงคงอคือเส้นนี้นะครับ เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันไหมครับ ไม่ขนานกันนะครับ ไม่ได้ขนานกันจำได้ไหมคอนเซปต์ของเส้นขนานคืออะไร เส้นขนานคือเส้นตรงสองเส้นที่มีระยะห่างระหว่างจุดใดๆของทั้งสองเส้นห่างเป็นระยะทางที่เป็นไงครับ เท่ากันตลอดทั้งเส้น นะครับสอง สองจุดเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นหนึ่งเส้นสองเนี่ยเท่ากันตลอดทั้งเส้นนะครับ แต่อันนี้เท่าไหม ไม่เท่านะครับ ตรงนี้เนี่ยสองเส้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับ ครูจะพูดถึงเส้นที่ยังไม่ใช่เส้นขนานก่อนนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นครับนักเรียนครับ มีเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นตัดมันขึ้นไปครับ เส้นตรงที่ตัดมันขึ้นไปเนี่ยคือเส้นตรงฉอชิงจอจาน นะครับไอ้เส้นตรงที่ตัดขึ้นไปเนี่ยนะครับระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้เราจะเรียกมันว่าเส้นตัดขวาง นะครับ เส้นตัดขวางนะครับ หรือว่าเราจะเรียกอย่างหนึ่งว่าเส้นตัดก็ได้ นะครับ เส้นตัดขวางหรือว่าเส้นตัดนะครับ อันนี้ นะพอมีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดขึ้นไปนะครับ มันจะเกิดมุมทั้งหมดสี่มุมที่อยู่ข้างใน นะครับ ฟังดีๆนะครับ มันจะมีสี่มุมข้างในคำว่าข้างในหมายความว่ายังไง หมายความว่ามุมที่อยู่ด้านในของเส้นที่มันขนานหรือมันโดนตัดนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ บริเวณนี้เราจะเรียกมันว่าข้างใน นะครับตรงสีเขียวๆเนี่ยเราจะเรียกว่าข้างใน และมุมที่อยู่ข้างในเนี่ยก็คือมุมหนึ่ง สอง สามและสี่ตรงนี้ ทันไหมครับนะครับอันนี้คืออยู่ข้างในแล้วตรงไหนล่ะที่มันอยู่ข้างนอก อ่าเดี๋ยวครูบอกเลยแล้วกันนะครับตรงไหนที่มันอยู่ข้างนอกตรงที่มันอยู่ข้างนอกคือตรงนี้ครับ นะครับตรงเนี้ย จะอยู่ข้างนอก นะครับสีน้ำเงินนะครับ นะครับพวกนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับและสีเขียวจะอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นมุมที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทั้งหมดสี่มุมนะครับถ้ามีเส้นตรงสองเส้นและถูกเส้นตัดขวางทั้งหมดหนึ่งเส้นจะเกิดมุมภายในทั้งหมดสี่มุม นะครับโอเค ทันไหมครับทันนะอ่า นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า นะครับเมื่อลากเส้นตรงจอจานฉอชิงนะครับเมื่อลากเส้นตรงจอจานฉอชิงตัดกับเส้นตรงกอขอและเส้นตรงคองอ นะครับที่จุดดอเด็กกับจุดตอเต่าอ่ะตรงนี้มีจุดดอเด็กอยู่ตรงนี้นะครับจุดดอเด็กอยู่ตรงนี้ จุดตอเต่าอยู่ตรงนี้นะครับจุดดอเด็กกับจุดตอเต่าทำให้เกิดมุมที่เรียกว่ามุมภายในขึ้นสี่มุมนะครับมันก็ตรงตามที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะครับว่าอ่าตรงนี้อยู่ข้างในเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่มุมที่มันเกิดขึ้น นะครับตามทันนะอ่ะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมภายในที่อยู่เยื้องกันครับคราวนี้มีอีกคำหนึ่งนะครับคำว่ามุมภายในที่อยู่เยื้องกัน นะมุมภายในที่อยู่เยื้องกันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับอ่านักเรียนเห็นไหมว่ามุมภายในเนี่ยมีทั้งหมดสี่มุมอ่าเดี๋ยวคุณครูไฮไลท์ให้นะครับ อ่าเป็นมุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่เห็นไหมครับ มันจะมีสี่มุมที่เกิดขึ้นนะครับมุมที่อยู่คนละข้างครับ คนละข้างนะครับเยื้องกันคนละข้างเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ หนึ่งที่ไฮไลท์สีชมพูมันอยู่เยื้องกับเลขอะไรครับ เลขสี่เห็นไหม มันอยู่คนละข้างนะครับและเยื้องกัน นะครับอ่าอีกอันนึงก็คือมุม สองเห็นไหมครับมุมสอง มันเยื้องกับมุมอะไรครับ มุมสามเห็นไหม นะครับไอ้มุมที่มันเยื้องกันตรงนี้แหละครับนักเรียนครับ มุมที่เยื้องกันแบบนี้เราจะเรียกมันว่ามุมแย้ง ทันนะครับทันนะอ่ามองเป็นไหม นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะมองกันตลอดเวลา นะครับเดี๋ยวเจอโจทย์อะไรก็แล้วแต่เจอกี่ข้อก็แล้วแต่มุมแย้งเนี่ยสำคัญก่อนอื่นต้องมองให้เป็นก่อนนะครับว่าอะไรมันแย้งกัน นะครับมุมที่แย้งกันเนี่ยนะครับเราจะเขียนแบบนี้ครับว่าอ่ะหนึ่ง สอง สามและสี่ เราจะเรียกมันว่ามุมภายในอ่า นะครับอยู่ภายในนะครับอยู่บริเวณข้างในนะครับตรงนี้อ่ะข้างใน นะครับและมุมที่แย้งจะอยู่ ตรงข้ามนะครับแล้วก็เยื้องกันหนึ่งกับสี่ นะครับตรงนี้เห็นไหมเขาก็เลยบอกว่าอะไรบอกว่าหนึ่งกับสี่ แล้วก็สองกับสามเนี่ยเป็นมุมอะไรครับเป็นมุมแย้งกัน ทันไหม นะครับอ่า มาดูต่อนะครับดูหลายๆกรณีนะครับเรามาดูหลายๆตัวอย่างนะครับแล้วไปด้วยกันนะครับ มาดูพิจารณาต่อไปนี้ครับรูปนี้อ่ารูปนี้ นะครับรูปนี้มีสองเส้นครับนักเรียน มีเส้นนี้เส้น เอ็น เอ็ม นะครับกับเส้น พี โอ นะครับเป็นสองเส้นอยู่นะครับและมีเส้นตัดโผล่มาหนึ่งเส้นครับเส้นนี้ นะครับเส้น เอ็กซ์ วาย เป็นเส้นตัดเห็นไหมครับ พอมันตัดปุ๊บ มันก็เกิดมุมภายในครับมุมภายในมีทั้งหมดสี่มุมเหมือนเดิมครับ นะมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้แล้วก็มุมนี้เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้คุณครูผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเพื่อความสะดวกจึงบอกชื่อมุมด้วยเลข เช่นบอกชื่อมุม เอ็ม เอส วาย ด้วยเลขห้าเห็นไหมครับ นะเขาก็จะกำหนดเลขเป็นอ่าเป็นชื่อของมุมแล้วกัน จะได้พูดถึงง่ายๆนะครับอ่าโอเค นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นมุมห้า หก เจ็ดและแปด นะครับตามที่ครูผู้หญิงคนนี้พูดนะครับ คราวนี้พอลากเส้นเสร็จปุ๊บนะครับมีเส้นตัดเกิดขึ้นนะครับมีมุมภายในทั้งหมดสี่มุมเขาก็เลยสรุปเป็นแบบนี้ครับว่าอ่ามีห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยนะ เป็นมุมภายในจ้ะนะครับและมุมที่มันแย้งกันอะไรแย้งกันครับ หกและเจ็ดแย้งกันเห็นไหมครับ นะมันอยู่ข้างในแล้วมันเยื้องกันนะครับมันอยู่ตรงข้ามแล้วมันทะแยงเยื้องกันนะครับตรงนี้เราจะเรียกว่ามุมแย้งนะครับ อ่ะ และห้ากับและ ห้ากับแปดก็แย้งกันเห็นไหมครับนักเรียนครับ นะโอเค นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้านักเรียนอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับไปส่องเลยครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาส่อง คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับนักเรียนนะส่องนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะดูว่ามุมแย้งเนี่ยมันมีความละเอียดมากขึ้นอย่างไรนะครับมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถส่องได้นะครับ ไปดูกันต่อนะครับดูตัวอย่างกันอีกนะครับ อ่าคราวนี้มีเส้นตรงสองเส้นครับแต่คราวนี้เขาบอกว่าเส้นตรง เอ บี นะครับกับเส้นตรง ซี ดี สองเส้นนี้มันเป็นไงกันแล้วครับ มันเป็นไงกันแล้วครับจำเครื่องหมายนี้ได้ไหม เครื่องหมายเนี่ยครับดึบๆสองอันเนี้ยดึบๆมันเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าสองเส้นนี้เป็นไงกันขนานกันใช่ไหมครับอ่าเขาบอกว่าเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ยมันขนานกัน และมีเส้นตรง อี เอฟ นะครับเป็นไงครับเป็นเส้นตัดขวางถูกไหมอยู่ดีก็ตัดมาเลยฟึบ นะครับเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะครับ เอ บี กับ ซี ดี เนี่ยขนานกันนะครับ นะแล้วก็ มีเส้นตรง อี เอฟ ตัดขึ้นมานะครับคราวนี้พอเราตัดขึ้นมาเสร็จ นะครับ เราก็จะลองเอาครึ่งวงกลมครับวัดมุมนะครับ วัดมุมแต่ละมุมครับครูอยากรู้ครับว่ามุมหนึ่งกลางกี่องศา นะครับมุมหนึ่งกลางกี่องศามุมสองกลางกี่องศาเนี่ยมุมเนี้ยมุมหนึ่งมุมสองมุมสามมุมสี่เนี่ยครับอยากจะรู้จังเลยว่าแต่ละมุมเนี่ยมันกลางกี่องศา เพราะฉะนั้นก็เลยเอาครึ่งวงกลมลองวัดดูจ้ะ นะครับพอวัดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ปรากฏว่ามุมหนึ่งนะครับมุมหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับมุมหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามุมหนึ่งเนี่ยกลางหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศา ซึ่งจริงไหม สมมุติถ้าเราไม่เราเราไม่ใช้ครึ่งวงกลมวัดเราดูเล่นๆมุมหนึ่งกลางหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาจริงไหมครับ จริงทำไมถึงจริงเพราะดูรูปแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นมุมป้านถูกไหมครับ มุมป้านกลางมากกว่าเก้าสิบองศา นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามเออน่าจะจริงนะ นะครับอ่าถ้านี้มุมหนึ่งกลางหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศา นะครับมุมสองจะกลางเท่าไหร่ครับ มุมสองจะกลางเท่าไหร่ครับห้าสิบเจ็ดองศา นะครับเขาบอกว่าวัดขนาดมุมสองได้ห้าสิบเจ็ดองศา ถามหน่อยครับว่ามุมสองจำเป็นต้องวัดหรือเปล่าครับ อ่านักเรียนจะวัดหรือไม่วัดก็ได้ ถูกไหมถ้านักเรียนวัดมุมหนึ่งแล้ว มุมสองไม่จำเป็นต้องวัดเพราะอะไร เพราะมุมนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเส้นตรง เส้นตรงเนี่ยมันกลางเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมครับอ่าทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง หนึ่งบวกสองเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย นะครับมุมหนึ่งบวกมุมสองเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามุมหนึ่งเนี่ย นักเรียนวัดได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วเนี่ย นะครับมุมสองเนี่ยก็คืออะไรเอ่ยไปบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นมุมสองก็เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าสิบเจ็ดองศาแล้วโดยอัตโนมัติเลย นะครับอาจจะไม่ต้องวัดก็ได้อะแต่ถ้าวัดเพื่อความชัวร์ก็ได้เหมือนกัน นะครับอ่ะตรงนี้เขาให้วัดขนาดก็วัดไป คราวนี้เรามาดูข้างล่างบ้างครับพวกกลุ่ม กลุ่มมุมที่อยู่ข้างล่างนะครับกลุ่มมุมที่อยู่ข้างล่าง เห็นไหมมุมสามเขาบอกว่ามุมสามวัดได้ห้าสิบเจ็ดองศาอ้าว มุมสามเนี่ยวัดมาปุ๊บเอ้ยทำไมมันเท่ากับมุมสองล่ะ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับมุมสามคืออันนี้นะอ่ามันกับมุมสองเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นไงการมันเท่ากันน่ะ นะครับมาดูกันต่อดูกันต่อ แล้วเราก็วัดขนาดของมุมสี่ครับ มุมสี่เนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศา เห็นไหมครับมุมสี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาพอวัดเสร็จอ้าว ไปเท่ากับมุมหนึ่งซะงั้น เห็นไหมครับมุมหนึ่งเท่ากับมุมสี่ มุมสองเท่ากับมุมสาม อ่าพอตรงนี้เขาเลยสรุปว่ามุมหนึ่งเท่ากับสี่ และสองเท่ากับสาม นักเรียนเห็นไหมครับหนึ่งเท่ากับสี่ สองเท่ากับสามนะครับ ตรงนี้เขาก็เลยสรุปเป็นหลักการที่ต้องใช้ตลอดทั้งบทนี้ว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากัน นะครับ และสรุปเป็นสิ่งที่ จะเอาเป็นหลักการใช้กับโจทย์ทุกข้อว่าถ้าส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดกับเส้นขนานคู่หนึ่ง จะทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน นะครับจะทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันตรงนี้มันเป็นอย่างไร ตรงนี้มันเป็นอย่างไรนะครับที่กรอบตรงนี้มันพูดเนี่ยนะครับมันแปลว่า มันแปลว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ต้องขนานกันก่อนนะครับ เอ บี กับ ซี ดี ต้องขนานกันก่อน นะครับพอมันตัดมาเนี่ยมุมแย้งเนี่ยถึงจะเท่ากันนะครับ นะถ้ามันไม่ขนานกัน มุมแย้งจะไม่เท่านะครับ ต้องขนานกัน มุมแย้งถึงจะเท่านะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างอันนี้ครับเห็นไหม ดูจากรูปเนี่ย เห็นแล้วล่ะว่าเส้นตรงจอจานฉอชิงกับเส้นตรงถอถุงทอทหารเนี่ย นะครับมันไม่ขนานกันเลยดูจากสายตาก็รู้แล้วว่าไม่ขนานกัน นะครับ แต่มีเส้นตรงเส้นหนึ่งมาตัดครับ เกิดมุมแย้งอ่ะเกิดมุมภายในมีสี่มุมเหมือนเดิมครับมุมหนึ่ง สอง สาม สี่เกิดมุมภายใน คราวนี้เราก็มาวัดครับเพื่อการพิสูจน์ว่ามุมเอ่อ เส้นที่มันไม่ขนานกันเนี่ย นะครับมุมแย้งมันจะเท่ากันหรือเปล่านะครับมาดูกัน เขาวัดขนาดของมุมหนึ่งครับนักเรียนครับ วัดขนาดของมุมหนึ่งครับ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบองศาครับ ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับมุมสอง ได้สี่สิบอ่ามุมสองได้สี่สิบมุมนี้ได้สี่สิบเห็นไหมครับแต่มุมที่มันเป็นเส้นตรงเนี่ยมันยังบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นะ เห็นไหมหนึ่งกับสองยังได้หนึ่งร้อยแปดสิบอยู่เห็นไหมครับ คราวนี้ครับมาวัดมุมสามครับอ่าเขาวัดมุมสามเขาพบว่ามุมสามเนี่ยได้สี่สิบเจ็ดองศา และเขาพบว่ามุมสี่เนี่ยได้หนึ่งร้อยสามสิบสามองศา ไอ้ยา ไม่มีมุมไหนที่ เท่ากันเลยเห็นไหมครับ เพราะอะไร เป็นเพราะอะไรครับนักเรียนเป็นเพราะเส้นตรงสองเส้นนี้นะครับมันไม่ขนานกันมันจะทำให้มุมแย้งเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับตรงนี้เขาก็เลยสรุปว่ามุมแย้งไม่เท่ากันนะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ไม่ขนานกันนะครับเห็นไหมไม่ขนานกัน นะครับจะทำให้เกิดมุมแย้งที่มีขนาดไม่เท่ากัน นะสรุปนะเส้นตรงสองเส้นต้องขนานกันก่อน นะครับพอมีเส้นตัดมุมแย้งถึงจะเท่า นะครับ ถ้าเส้นตรงสองเส้นไม่ขนานมุมแย้งตัดนะครับ มันจะไม่เท่านะครับ โอเค คราวนี้เรามาดู แบบฝึกหัด นะครับเดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อ อีกหนึ่งข้อจะให้เป็นการบ้านเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมาดู ข้อที่หนึ่ง จากรูปมุมคู่ใดเป็นมุมแย้งกันบ้างครับ นะครับอ่ะรูปที่หนึ่งมีมุมใดเป็นมุมแย้งมุมแย้งมันต้องเป็นไงครับ มันต้องทะแยงทะแยงเนาะ นะอ่ะหนึ่งแย้งกับอะไร แย้งกับสี่นะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งกับและ กับสี่มีอีกไหม มีอีกไหม มีสองกับอะไรครับกับสามเนาะ โอเค นะครับก็มีมุมสอง นะครับ กับมุมสามที่แย้งกัน นะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวข้อสองเนี่ย นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาคุยกัน นะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะมาดูข้อสองใหญ่บ้าง ข้อสองใหญ่อืม มาดูข้อสองดีกว่ามาดูข้อสองบ้างข้อนี้ นะครับข้อสองเขาถามว่ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันหรือไม่ นะครับเท่ากันหรือไม่ดูซิ เท่าไหมครับ ต้องวัดไหมบางทีไม่ต้องวัดเลยจำหลักการเมื่อกี้ได้ไหมครับที่สอน เส้นตรงสองเส้นนี้ต้องเป็นไงกันก่อน ต้องขนานกันก่อนนะครับคือเส้นนี้ นะครับกับเส้นนี้ต้องขนานกันก่อนมุมแย้งถึงจะเป็นไง ถึงจะเท่าแต่อันนี้ดูจากสายตาก็รู้แล้วครับว่าสองเส้นนี้ขนานไหมครับ ไม่ขนานเนาะเพราะฉะนั้นมุมแย้งก็เป็นไงครับ ไม่เท่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวครูจะให้ดูข้อนี้เป็นการบ้านแล้วมาคุยกันในคาบหน้านะครับมีสอง มีสองการบ้านนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับเราก็ได้รู้จักเ, เรื่องของมุมแย้งที่มันเกิดขึ้นมุมภายในที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับว่าคราวหน้าเนี่ยมีอะไรน่าสนใจ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education